ตามดูวิธีการให้กินนะครับท่านผู้ชมเนี่ย ท่านผู้ชมดูนะเห็นไหม นี่นกป่านะครับ แต่เราทำเชื่องเขาแล้วนะเนี่ย นี่ครับ นี่ครับท่านผู้ชม คือเคสนี้ก็เกิดมาจากการอดนะท่านผู้ชม อดแล้วก็ นะให้กินกับมือเลย นะได้เรื่อง นี่ครับ เป็นไงครับ จากการ คลิปที่แล้วนะผมก็ฝึกแบบนี้ให้ท่านผู้ชมดูนะครับนี่เริ่ม มากินกับมือเลยนะ ง่ายๆประมาณนี้ <laughs> อิ่มแล้วล่ะ ก็พออย่างเงี้ยครับแล้วเดี๋ยวเขาจะขึ้นตอนไหนท่านผู้ชมก็คือตอนที่เขาทายคนอ่ะ พวกนี้เขาจะเริ่มขึ้นไอ้ตัวนี้เจ้าตัวนี้จะเป็นนกภูเขาเลยนะครับ ได้จากภูเขาสูงตัวนี้จะเป็นคารม ครับ เนี่ยครับ นี่อ่ะมา เทคนิคเล็กๆนะครับ ใช้ได้ผลนะครับท่านผู้ชม เราก็จะเชื่องเนี่ยนะท่านผู้ชม ใช่ปะ โอเคครับ เป็นเทคนิคการเอาชนะนกป่าภูเขา ให้เชื่อง ครับ <coughs> ตอนนี้เมื่อ ผมเห็นเขาคูนะครับท่านผู้ชม คูน่าจะยกปีกแต่เห็นสองครั้งแล้วนะครับทีแรกผมนึกว่าตัวที่ผู้ใหญ่ ให้มา ที่ว่าไปนู้นไม่ใช่ครับตัวนี้จะเป็นเข้าสิงโต นี่ท่านผู้ชม วันนั้นผมไปต่อกับอาจารย์วิชาญนะกับอาจารย์จันนบ คนต้องภัยครับ ไม่มีปอกข้างไงผมก็จำได้อยู่ แล้ว รู้สึกว่าวันนี้ผมได้ยินนะครับคือเข้าโยนเป็นสามกุ๊กแต่ยังไม่ชัดเจนนะครับเพราะว่า มองห้าโยนอยู่สองทีแล้วก็คู จังว่าเขาคูผมเห็นพอดี โยนแต่แล้วก็คูครับ ก็เลยว่า หนึ่งชัดเจนก็คือเขายกปีกข้างนึง ตัวนี้ครับอาจจะมีตำหนิที่ห่าง แล้วก็สองก็คือ สามกุกยังไม่ชัดเจน นะครับ จุดสามกุก ก็ ทำไมถึงมาดูกรงนี้วันนั้น ผู้ใหญ่โยครับผู้ใหญ่โยมาล้วงไปโหว่าขึ้นดีนะดูเลยเห็นผู้ใหญ่บอกล้วงจากในกรงนี้ไปครับท่านผู้ชม ส่วนใหญ่จะเป็นนกคัดนะครับท่านผู้ชม ทีนี้ไอ้จุดเข้าสิงโตที่ผมพูดเนี่ยมันคือเขาว่ามันเป็นนกต่อดีผมก็ยังไม่เคยได้มาเลี้ยงนะครับเพราะมันเปลี่ยว มันเปรียวหรือ ไม่ใช่เปรียวดิครับท่านผู้ชม มันเป็นนกที่เขาว่ามันเก่งแต่ต่อติดยาก ประมาณนี้ แต่คลิปนั้นผมได้ตั้ง5ตัว ก็เลยเว้ย แต่เนี้ยตัวเนี้ยถ้าเป็นสามกุ๊กก็คือฟุกนะครับ แล้วแถมอาจจะเป็นบางไผ่นะเพราะว่ายกข้างนึงเห็น2ครั้งยกสุดเลย นะครับตัวที่เดินอยู่นะ หลังจากที่เฝ้าทำมานานครับท่านผู้ชม ในที่สุดก็เสร็จนะครับ เดี๋ยว วันนี้พามาหาเจิมพาเนียสักหน่อยครับ นี่ครับ กับเจ้าการ์ตูนนะ ท่านผู้ชม ครับพอเราไป ก็จะประมาณนี้นะครับ คือ จะ ด้านนี้จะเป็นข้างละ2นะครับ ตรงกลางข้างละ2เป็น4ด้านข้างอีก2แล้วแต่ว่าจะไผ่หน้าหรือไผ่บางนะครับท่านผู้ชม นะครับ ไม่ได้ออกนานครับถ่ายคน เล่นบ้าไม่รู้ แต้มแรกครับ ติดแล้ว แต่ท่านผู้ชม นี่บรรยากาศ ที่เรามาต่อนะครับ แต้มแรกของเจ้าซีอุย ติดแล้วยังขู่ในพันเนียดอยู่เลยเมื่อกี้ เพราะผมแอบดูอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวรอให้ครูมาอีกที ได้เรื่องอยู่ครับ อันนี้นกเข้าตองนะครับท่านผู้ชม เนี่ยได้ยินไหมครับ นี่ติดแล้วนะ เนี่ยท่านผู้ชม แอบไปดูยังไงได้ เนี่ยครับ โหสุดยอดครับติดแล้วยังคูเลยนะมึง ฟังไหมนะครับฟังไหม ผมแอบดูอยู่ ผมว่าอยู่ในพะเนียดแล้วแหละ อยู่ในตะข่ายแล้วแหละ ใจเองมันได้ สุดยอดครับตัวนี้ เสียงรถมันดังนะท่านผู้ชม เดี๋ยว ให้ครูไม่เดี๋ยวถ่ายไม่ครับมีตัวนู้นตัวนะท่านผู้ชม แต่ทินนะจะอยู่ฝั่งโน้น ย่องไปยังไง ท่านผู้ชมดูนะ เนี่ยอยู่ในตะข่ายนะ อยู่ในตะข่ายนะครับ หัวดุนๆตะข่ายมาแล้วก็คู ใจได้ เอามีกระรอกเข้าครับเดี๋ยวพอแล้วพอแล้ว เข้ายังกระรอกนี่ท่านผู้ชมดูนะ เนี่ยเสียงนกป่า เสียงนกป่านะท่านผู้ชม ถ้าอยู่ในตะข่ายนะครับ ฟังไหมฟังไหมแอบฟังไหม เนี่ยนกป่านะครับท่านผู้ชม ติดอยู่ในตะข่ายอยู่นะครับแต่ขู่ฟัดเลย ใจได้เลยตัวนี้ แอบดู นะครับท่านผู้ชม เนี่ยครับนุ่ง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 อยู่ในตะข่ายนะ แอบดูอยู่ใต้ต้นเลยนะติดครูแม็กชอบ นี่ ติดแล้วนะครับ สุดยอด ครูไล่รอบไปนะ เสียงรถมันดังไว้ว่าเสียงครูจะเข้าอะมัน โดนครับแต่ครูไม่ ฝากท่านผู้ชมนะ เนี่ยนุ่ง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 อยู่ปลายตะข่าย เนี่ยวิธีการขึ้นนะท่านผู้ชม คือผมจะขึ้นผางแบบนี้เลยนะ อยู่ใกล้ถนนครับท่านผู้ชม นะครับ แต่บรรยากาศก็คือ เป็น ปลาตีนเข้าครับ นี่ครับติดอยู่ในนี้ แน่นอน นะครับ สุดยอดติดแล้วยังขู่โอ้ท่านผู้ชม ใจได้ นะครับโหใจได้เลยท่านผู้ชม คอนบนทำงานนะครับ สุดยอด ตัวนี้ปากใหญ่สั้นนะครับท่านผู้ชม ปากใหญ่สั้นก็เป็นตำรานก ปากเบาอีกหนึ่งจุดนะครับท่านผู้ชม เจ้าสิว กับเจ้าซีอุยครับ กับเจ้าซีอุยครับ <coughs> มาดูตัวเฉลยครับท่านผู้ชม นี่ครับมีดูบัว ขามไหล ดุเทตัวนี้ ท่านผู้ชมติดแล้วยังคูครับ นี่ตำราอีกหนึ่งจุดนะครับปากใหญ่ปากสั้นนะครับท่านผู้ชม ดูสร้อยดูสร้อย เนี่ย ฮะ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  ฮะ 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 ครับไม่ได้ออกนานครับเจ้าการ์ตูนก็ไม่ได้ออกนาน ไอ้บ่อนี้ครับท่านผู้ชม เนี่ย ครับบ่อนี้ ผมให้น้องชายไปตวงครับให้น้องกักไปขึ้นดีนะครับท่านผู้ชม ฝึก 7-8 เดือนฝึกเป็นต้อแล้วนะครับแต่ยังไม่น่าต้อเท่าไรอายุยังไม่ได้ ขึ้นดีครับเนี่ยบ่อนี้แหละ เนี่ยครับ พื้นที่ครับ รถเพลินๆครับยังไม่รู้จะไปทางไหนเลย ถ่ายได้แค่ห้างครับเดี๋ยวตามไปถ่ายดูดีกว่า โคตรม่านนะท่านผู้ชม ติดไปแล้ว เจ้าการ์ตูน เรียกอะไรครับ ไม่แน่ใจนะ บรรยากาศครับอึมครึมมาก เดี๋ยวผมพาไปชมครับขึ้นแบบไหน ดังดีแท้ท่านผู้ชม อารมณ์ดีเลย เจ้าการ์ตูนขึ้นไว้ แบบนี้ท่านผู้ชม นี่ สุดยอด บินมาแบบว่าไม่ให้ซุ้มไม่เสียงเลยเพี้ย สุดยอด นี่ครับ ติดข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งยังอยู่นะครับ ที่เด็ด ก็เจิมสำเร็จนะครับสองชานนะอยากติดข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งก็ยังอยู่ท่านผู้ชม นี่ครับ เป็น สโลแกนของผมนะครับ ติดข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งยังอยู่ ปากบางเคียบเลยตัวนี้ ขลุ่มเลยนะตัวนี้ถ้าที่ได้ยินท่านผู้ชม นี่ครับ ขลุ่มดีกับเจ้าการ์ตูน ครับใบนี้แรงดีแท้เนี่ยท่านผู้ชม นี่ครับ ดังพุอะ ที่กลไกนะครับท่านผู้ชม คือจะ ไม่มีการขยับไปซ้ายไปขวานะครับ ได้แต่ขึ้นกับลงนะครับท่านผู้ชม หมดครับหมด กัด เจ้าการ์ตูน หมายแรกขึ้นโดนมดแดงเลยท่านผู้ชม งานเข้า ความแข็งของเองนะ นะครับ บินมาไม่ให้ซุ้มไม่เสี่ยงนะครับท่านผู้ชมตัวนี้ แต่รู้นะครับเพราะตัวนี้ตัวคารม เสียงห้องเสียงนกม่านนะครับ ฝนตกแล้วครับท่านผู้ชม เรื่องนะผมได้บ่อนี้ไปครับท่านผู้ชม บ่อนี้แหละ เป็นริ้วตันนะท่านผู้ชม เราก็ได้ไปมัน รู้สึกว่า มันจะขึ้นเร็ว ท่านผู้ชมฝนตก เป็นเหตุผลนะครับที่ชอบคอนไม้สัก มันม่านดีครับท่านผู้ชม เสียงเล็กคารม เรียบร้อย เสียงเล็กคารมครับเจ้าซีอุย มันเป็น คล้ายๆที่พักนะครับตรงนี้ ที่พักนี่ครับท่านผู้ชม เอาเจ้าการ์ตูนขึ้น แต่นกเขาเจ้า ซีอุย ติดไปแล้ว ต้นหนูนะท่านผู้ชมเสียงเล็ก เลย เรื่องไม่ใช่อะไรท่านผู้ชมดูนี่ นี่ครับเหตุผล เลยขึ้นพร้อมกันเลย โอเคครับ ครับ ขึ้นแบบนี้ ท่านผู้ชม นี่ครับ ก็บรรยากาศครับ เสียงเล็กคารม กับเจ้าซีอุยนะครับ ครับท่านผู้ชมกำลังตามหาอยู่เลยครับนี่ เสียงเล็กคารมนะครับตัวนี้ คารม แล้วที่สำคัญนะครับ ตัวเล็ก กว่าเจ้าซีอุยครับท่านผู้ชม เล็กกว่าเจ้าซีอุย ซีอุยว่าตัวเล็กนะท่านผู้ชมดูนะเปรียบเทียบเลยนะ ตัวเล็กกว่าเจ้าซีอุยครับท่านผู้ชมนี่ครับที่กำลังตามหานิ้วรอด ตัวเล็กจัดเลยท่านผู้ชม เล็กกว่าซีอุยนี่ได้แบบโอ้โหสุดยอด นี่บรรยากาศมาฝากครับท่านผู้ชม ทำทาง ฝน ตัวเล็กเนี่ยขลมนะท่านผู้ชม เอาเจ้าการ์ตูนไปขึ้นมาครับ เนี่ย มาใกล้ครับ คูแล้วครับ คู ย่องครับท่านผู้ชม ลุ้นครับ ลุ้นอยู่ในดงมัน ท่านผู้ชมนะ เจ้าตัวเล็กอยู่ ต้องคอยเคาะครับ สะพายเจ้า ฝนตก สะพายเจ้า ซีอุยอยู่ครับ ไม่ได้วางกิ่งบังคับนะครับ คู่แล้วคู่แล้ว ทางนี้ก็ฝนตกครับท่านผู้ชม ลุ้นไปด้วยกัน ครูครับ ลองยกกล้องดู ต้นนู้น ทำไม ต้นนี้ มองเห็นไหม ผมมองไม่เห็น ฟังเจ้าการ์ตูนเรียก ฝนตกจนได้ท่านผู้ชม ฝนตกครับ กำลังคูนกก็กำลังคู ฝนจะตก ไม่ยอมเหยียบสักทีฝนตกมาแล้วท่านผู้ชม ฝนตกเลยครับ แต่เจ้าการ์ตูนคูอยู่นะติดไปแล้วหรือเปล่าท่านผู้ชม สรุปติดไปแล้วนะครับแต้มที่สี่ กับเพนียด เอามาเจิมครับ ฝนตกโปรยๆ แต้มที่สี่นะท่านผู้ชม นี่ครับ แต้มที่สี่ครับ ติดค้างอีกครั้งก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชม โอเคครับ นี่ครับ แต้มที่สี่นะท่านผู้ชม ฝนตกแบบนี้แหละ ฝนขนาดนี้ครับท่านผู้ชม แต่เจ้าการ์ตูนก็ยังโยนอยู่นะ